อย่างที่ปูเป้บอกไปนะคะ Hi So Happenings เป็นโรงแรมหรูนะ แต่ว่าดัดแปลงมาจากโรงพยาบาล ก็เลยตั้งชื่อว่า The Hospital Club
เชิญเช็คอินกันเลยยกเว้นพวกเรานะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งใน Hi So Happenings ค่ะ ในวันนี้นะคะดิบก็มีเรื่องราวสถานที่ท่องเที่ยวที่เรียกว่าแปลกแล้วก็แหวกแนวมาฝากกันด้วยค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปอัปเดตเรื่องที่เที่ยวแปลกๆกันนะคะ มาอัปเดตเรื่องราวของสาวสวยคนนี้ค่ะ คุณแป้งนะคะ กับแฟชั่นของเธอค่ะ ที่ใครๆก็รู้นะคะ ว่าปกติแล้วค่ะ เธอเป็น fashionista แล้วก็เธอมีแฟชั่นเรียกว่าพิเศษอะไรนะคะ ต้องไปติดตามกันค่ะ คุณแป้งอัชฌาเจริญรัศมีเกียรตินะคะไฮโซสาวรุ่นใหม่ที่รักการแต่งตัวค่ะ ในวันนี้เธอก็มาเผยถึงชีวิตที่ขาดรองเท้าส้นสูงไม่ได้ค่ะ ขณะที่ว่าราคาหลักแสนก็ซื้อมาแล้วนะคะ และไม่ว่าจะไปไหนค่ะ เธอก็จะต้องมีรองเท้าส้นสูงไว้ข้างกายเสมอ เพราะว่านอกจากจะทำให้เธอสวยบุคลิกดีแล้วค่ะ มันยังสร้างความสุขให้กับเธอไม่น้อยด้วยค่ะ
รองเท้าค่ะ คือแบบว่าเครียดหรือมีความสุขอะไรซื้อรองเท้าตลอดได้หมดแต่จริงๆชอบใส่สูงค่ะ จะสูงมากสูงน้อยก็แล้วแต่แต่ว่าเป็นคนชอบใส่สูงสูงก็ addict มากอะส้นสูงเพราะว่ารู้สึกใส่ทุกวันแล้วแบบมันบุคลิกภาพดีอะค่ะ ใช่
แล้วเคยมีไหมครับบางทีบางคนบอกว่าไปทะเลก็ยังต้องหิ้วส้นสูงไป
มีค่ะ <laughs> อาจจะเป็นแฟลตก็มีแฟลตสำหรับเดินทะเลเนาะแต่ว่าสมมติว่าออกไปทานข้าวข้างนอกดินเนอร์ก็ขอส้นสูงสวยนิดนึง เดี๋ยวนะ เอายังไงดีอะ <laughs> ก็หกหลัก ก็ประมาณชาแนล <laughs> หลักแสนก็เคยมาแล้ว นี่ที่บ้านจะดูอยู่ไหมเนี่ย <laughs> ก็โหยตอนนั้นตัดสินใจง่ายมาก เพราะว่า ไม่ใช่เพราะเรื่องราคา แต่จริงๆก็แบบแอบคิดคุยแพงอะแต่ว่ามันแบบ อันนี้คือที่สุด อันนี้คือฉันมากๆ เป็นตัวเองมากๆค่ะ ตอนนั้นก็คือแบบที่รีบที่ตัดสินใจง่ายเพราะว่าเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งรออีกที่หนึ่งตอนนั้นอยู่ต่างประเทศเราก็แบบทำไงดีอะแล้วถ้าไม่รีบซื้อตอนนี้ก็อดไม่ได้กลับมาเนี่ย ก็เลยแบบตัดสินใจไปอ้อนขอส่วนลดนิดนึงแล้วก็รีบตัดสินใจซื้อ
สำหรับผู้หญิงนะคะ รองเท้าส้นสูงก็ถือว่าเป็นอีกอวัยวะคู่ใจค่ะ เพราะว่าใครๆใส่แล้วก็สวยขึ้นทั้งนั้นเลยค่ะ